ฮัลโหลทุกคนสวัสดีค่ะ มาเจอกับทีเล็กสองตัวเขากำลังทำอะไรกันอยู่เนี่ย โอ้อ้าปากใส่กันเลยนี่ ว้าว ไหนดูดิเปิดตรงไหนเอ่ย โอ้โห โอ้ ว้าว เดินได้หรือเปล่า เดี๋ยวเรามาค่ะพาเขามาเดินทางนี้ดีกว่า โอ้ทีเล็กตัวนี้ยังสวยเลยค่ะทุกคน โอ้โห มันไปแล้วทุกคนทีเล็กตัวสี น้ำตาลมันเดินหนีแล้วมันสงสัยมันสู้ตัวใหญ่ๆไม่ได้มันเลยยอมแพ้ไปก่อนเลยดู โอ้โห โอ้ ว้าว โอ้โหทุกคนจัดการมันเลยไอตัวเล็กอย่าหนีอย่าหนีอย่าหนีเลยนี่อ๋อ นี่งับเลยอ๋อ นี่จัดการ อ๋อ ยอดเลย ไม่มีตัวไหนแพ้ตัวไหนชนะเลยถึงแม้แต่ตัวเล็กมันจะ ตัวเตี้ยมแต่มันก็ ใจสู้นะทุกคนดูสิไม่ยอมเลยจัดการมันกัดมันเลยกัดนิ้วมันเลยนี่ โอ้ยมันกัดแล้วมันกัด โอ้ยมันกัดไปแล้วมันกัดไปแล้ว โอเคค่ะทุกคนวันนี้เราลากันไปก่อนนะหนูลาด้วยภาพการกัด ของ ทีเล็กตัวสีน้ำตาลโอ้ตัวนั้นต้องหนีไปแล้วโอเคเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะบ๊ายบาย